พี่พีคเก็บห้องทำไม
พี่จริงจังเหรอ
อะไร
พี่ว่าเราอยู่ห้องแบบนี้ไม่ได้แล้วเว้ย
เหรอทำไมอะ
เราต้องแต่งห้องแบบมินิมอลเผื่อผู้จะได้ชอบพี่
เหรอ แล้วพี่แต่งเป็นเหรอ อ่ะแล้วทำไงอะ
ก้อยรู้จักคนที่เขาแต่งเป็นไหมมินิมอลอะ
มินิมอลมินิมอลคือน้อยๆโล่งๆ
แล้วก็ต้องมีสไตล์ด้วยนะ
โอเคคิดออกอีกนะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ถึงแล้วเต็ง
ตื่นเต้นจังนี่ห้องตัวเองเหรอ
ใช่ เต็งอาจจะแบบรกนิดนึงนะ
อ๋ออุ้ยไม่เป็นไรตัวเองมันเรื่องธรรมดาห้องใครก็รกทั้งนั้นแหละ
ใช่
เออ นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
เต็งมันขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ โหตัวเองนี่ถ้าไม่บอกเนี่ยนะเขานึกว่าตัวเองอะโดนโจรขึ้นห้องนะเนี่ย
เต็งมันไม่ขนาดนั้นหรอก
โอ้โหทำไมมันรกขนาดนี้เนี่ยมันดูแล้วอึดอัดมากเลยตัวเองเก็บอะไรไว้เยอะแยะเนี่ย
ก็เขาชอบเก็บอะเต็งเขาชอบสะสมอะเต็ง
โหตัวเองทิ้งบ้างก็ได้จัดบ้างก็ได้นี่มันเกินไปเขาเห็นแล้วแบบเขาโอ้ยเด็กศิลป์อย่างเขามันอึดอัดอะตัวเอง
เต็งอึดอัดเหรอเต็งเราห้องที่ดีมันต้องยังไงอะ
ห้องที่ดีนะตัวเองมันต้องมินิมอลยุคนี้ใครๆเขาก็มินิมอลกันทั้งนั้นแหละตัวเอง
สัตว์เหรอ
อันนั้นมัน animal อันนี้มินิมอลคนละมอนกันตัวเองมินิมอลเนี่ยมันต้องแบบน้อยๆไม่ต้องเยอะยิ่งน้อยยิ่งดียิ่งมันเรียบยิ่งมันง่ายเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ยิ่งดีเลยครับ
อ๋อ อ๋อมินิมอลมันคือแบบน้อยๆใช่ไหมเตง
น้อยๆแต่มีสไตล์
อ๋อน้อยๆแต่มีสไตล์ด้วยนะ
ใช่แล้วตัวเอง ตัวเองเดี๋ยวเขาอาจจะขอตัวก่อนนะวันนี้นะ
อ้าวเตงไหนบอกจะดู Netflix ด้วยกันไง
ไม่ไหวจริงๆตัวเอง Netflix ไม่ไหวจริงๆตอนนี้ตัวเองเดี๋ยวไว้เจอกันวันหลังนะ
อ๋อเตง หุย หน่อยอ่ะ เตงเปลี่ยนใจแล้วเหรอ ก้อย
เอ้า ทำไมทำหน้างั้นนะ
ก้อย ไหนแกบอกกลับเย็นไงไม่มีเรียนพิเศษเย็นเหรอ
จานปล่อยเร็วยกเลิกคลาสด้วยก็เลยกลับเร็ว
โอ้ย
พี่พีคเก็บห้องทำไม
พี่จริงจังเหรอ
อะไร
พี่ว่าเราอยู่ห้องแบบนี้ไม่ได้แล้วเว้ย
เหรอทำไมอะ
เราต้องแต่งห้องแบบมินิมอลเผื่อผู้จะได้ชอบพี่
เหรอ แล้วพี่แต่งเป็นเหรอ อ่ะแล้วทำไงอะ
ก้อยรู้จักคนที่เขาแต่งเป็นไหมมินิมอลอะ
มินิมอลมินิมอลคือน้อยๆโล่งๆ
แล้วก็ต้องมีสไตล์ด้วยนะ
โอเคคิดออกอีกนะ เดี๋ยวหนูจัดการให้
ฮัลโหลก้อย
จ้าพี่
ที่พี่บอกว่าให้แกพาคนมาแต่งห้องแบบมินิมอลอ่ะ
เรียบร้อยแล้วไง
มันมินิมอลไปเปล่า
อ้าวก็พี่บอกนี่มินิมอลมันต้องของน้อยๆโล่งๆไม่ใช่หรอ
มันไม่มินิมอลมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยนี่แกมันเหมือนโดนยกเคราะห์เลยนะแกให้เพื่อนแกคนไหนมาทำเนี่ย
เปล่าไม่ใช่เพื่อนหนู
แล้วใครอ่ะ
คือหนูหาจากในเน็ตจากในข่าวก็หนูเห็นว่าเขาทำบ่อยทำกี่ครั้งตำรวจก็จับเขาไม่ได้ไง
ก้อย นั่นมันโจรเปล่า
ใช่เหรอแต่มันฟรีนะพี่
ฟรีเนี่ยฟรีแบบไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย
แต่พี่เหลืออย่างหนึ่งหนูว่าผู้ชายอาจจะชอบพี่นะ
ผู้ชายอะชอบแต่พี่ไม่ชอบไปเลย
ไปซื้อของเหรอ
ไปแจ้งความ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปแจ้งความนะ
ก็ดีนะเหลือเก้าอี้ตัวหนึ่ง ไอ้ก้อย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า